ว่า ลงได้ลงเอาบ่แม่นเด้อ
แต่ก่อน แต่ก่อนอันเกี่ยวใส่ของคูโบต้าเนาะรถหกสิบ
พ่อเรามาจากอุบลนะคะ
จากหกร้อย จากหกร้อย ขึ้นฮอดพันสองพู้น นี่เราใช้รถใหญ่บัดนี้เกี่ยวหกร้อย
โหตัวใหญ่บ่ส่งบ่หลาย
ขึ้นมาส่ง
มาเอาวงล้อใหญ่
ดอก ที่ได้บ่เนาะ หาถึงแปดยังไทยอยู่ดิ
บ่มีเลย
ที่นี่เขาเกี่ยวเท่าใดรถเกี่ยวเขาเกี่ยวกี่ไร่ไปเนี่ย ไร่ละแปดร้อยบ่ ลูกวิ่งมาเกี่ยวให้
โอ้แต่ยามใส่อยู่
จักบาทพ่อ
โอ้ยลืมแล้วเว้ย
แม่นแปดอยู่หวาบ่แม่นเด้
เขายืนเจ็ด
อืม
เขายืนเจ็ดเขาล่มแปด หันหน้าลมก็ว่ากัน
ลม ลมลมตีมาเสียค่าแมคโครอีก
โอ้นี่จังเลย
ปีนี้แฮ่งติด
เบิดทุน
อืม
แล้วติดอีกในปีนี้รถน้อยก็เลย
เบิดทงก็บ่ได้
พ่อใหญ่เชื่อม
ค่านี่ขึ้นน่ะติมันเป็นจั่งนั้น
สินั่ง
แต่ว่าสิ ฉลองปีละเทื่อ
ได้อยู่
ค่าแมคโคร
ไอ้ลองลงนี่ ปีหนึ่งสามเที่ยยังบ่ทันได้มุมปีก็มีเด้
เสียร่างฟาร์มคือว่ารวยแต่ว่ารถเกี่ยวมา
มันทางพื้นที่บางพื้นที่มันได้
ว้าย
ได้เงินไว้เราว่า
อยู่ แม่น
ได้หลายพร้อม
อันมันบ่เสงกันแม่นตะกี้
บ่แม่นแล้ว
ดีกว่าเอารถมาไถนาแล้วว่าท่าน
แม่น
รถไถนี่แห้งตกไก่ว่าท่านเลย
ผมผมเองคนมักเว้าเล่นเนาะ คือคือผมสิไปจ้าง ว่าให้ไปเกี่ยวเขาเนี่ยกำเงินนี่ สิจ่ายสดสิจ่ายสดคือพ่อเนี่ยมาเว้าบัตรคิวพ่อว่าดิ
เออ
ต้องเงินสดกำเงินไว้บ่ได้ของเพิ่นได้บ่ได้ไปไปเอาคิวนำเพิ่น
เออ
เงินสามปีก็บ่ได้ว่ะ
กินข้าวง่ายไปนี่พ่อ
ใช่ครับ
กินข้าวง่ายไป
กินอยู่ อำเภอนี่
เขาไล่
เออ
โอ้บนที่
โอ้อุบลอำเภอใดอุบล
เพื่อเดช
เดชอุดม
เดชอุดม
ว่ามันพ่อใหญ่อุดรใจเราเจ้าแห่งใจเนาะ
เออตัว
พ่อใหญ่อุดรเจ้เรามาผู้เดียว
ขอนแก่น
เออสีชมพู
ขอนแก่น
ขอนแก่น
เออสีบัว
แต่ว่า
รถรอห่างๆเนาะเราดึกว่าผู้เดียวโอ้ย
ลืม
ออกบ้านตีสามแล้วว่า
เออตีสาม
ขับเลนมาว่าซั่น
สุดยอดเลยพ่อใหญ่
อันนี้ออกบ้านหกทุ่มนี่นี่อุบล
จำขับเลนมาเลยน้ำมัน น้ำมันตกลงไปขีดกู
โอ้
อืม
ประหยัดไกลคือ
ได้อยู่
ประหยัดคักอยู่
ไปครับพันกว่าบาท
เออ
ได้อยู่
แม่นบ่บูนี่สองพันห้าสิอยู่
<laughs>
หวังหวังไว้สองพันห้าดิถ้ามันอยู่ก็สิดีอยู่
บ่ฮอดดอก
ธรรมดา
ยังว่าซอยค่าน้ำมันกลับนี่เด้อ
เดชอุดม
ผู้ผู้อั่น มา ส่วนมากก็ถ้าทางไกลแหน่มีแต่ผมแนะนำว่าให้ส่งไปรษณีย์ไปให้โลดมันง่าย
ส่งค่าน้ำมันนี่เด้อ
โอ้
อีแน่
ย ตอน
เดี๋ยวสิ
เออดีแล้ว
เพิ่น คือว่า
ได้ได้ ได้ได้ก็ได้บ่ โอ้เราแค่นี้ก็ถูกว่า อุ้ยที่ตกอ่ะ
น้ำเนาะ
หนาหุ้ม หนาหุ้ม
ไปอยู่สิได้ไปหาเต็นเตอร์
หากระดาษห้อง ร่างกระดาษห้องหารถ
มันท่านนี่บ่
เออ ใส่นะ อยู่ข้าง
เสียงเสียง เทออกไปไอ้กุจินาไล่นะ กุจินาไล่แล้วก็มัดใส่ครับผม ครับเรียบร้อยขึ้นรถเรียบร้อยครับสำหรับล้อใหญ่ชุดนี้ครับล้อพ่นยา ครับสิไปหาพี่น้องทางเมืองดอกบัวพุ่นล่ะครับอำเภอเดชอุดมจังหวัด อุบลราชธานีครับคุณพ่อสมหวังพลการครับเพิ่นได้สั่งไว้ตั้งแต่หลายมื้อแล้วมื้อนี้ครับเพิ่นมารับเองครับบ่ให้ส่งไปให้ดอกมันยากเพิ่นว่าน่ะมาเอาเองต่างมาเล่นมาเที่ยว อยากมาเห็น ครับอยากมาเห็นคนเฝ้าไร่ก็ขอบคุณหลายๆครับ อ่าสำหรับล้อชุดนี้ครับต่อไปก็อาจจะได้ หาเบิ่งคลิปรีวิวนำเพิ่นพุ่นละเพิ่นสิส่งมาให้ ครับผมสำหรับล้อสูง confaorai ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับขอบคุณคุณอานนท์ครับขอบคุณคุณพ่อเด้อครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับฝากกดติดตาม กดกระดิ่งครับให้กับ confaorai นำแน่ครับเพื่อว่าอาจะได้บ่พลาดคลิปต่อๆไปครับศูนย์ แปด สาม สาม สี่ หก สอง สอง สาม สองครับอยู่กับ ช่องเต้ confaorai ครับและก็ล้อสูง confaorai ขอบคุณสวัสดีครับ